แม่แต่ว่าต้นขาซ้ายต้นขาซ้ายต้นขาซ้ายครับยางแตกหรือเปล่าโอ้โห เอาละครับ ทำท่าจะเป็นปูนาขาเกไปแล้วครับ
ส่งสัญญาณแล้วนะครับเอาละครับดูว่าทางด้านของบรรลือฤทธิ์จะน็อกได้ไหมเตะขาเจาะยางเจาะผ่าล่างเลยครับ
นี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนไว้
ปุ๋ยทับวันเลยครับ
แม่ต้นขาซ้าย มีรอยช้ำมีรอยฝ่าเท้าฝากเอาไว้แล้วครับ แต่ว่ารายนี้หายว้าวนี่แหละครับล็อกถล่มจริงๆครับโดนศอกซ้ายทีเดียวครับ โดนนับเลยครับโอ้โห
เอาละครับโอ้โหและดูนะครับโปรโมเตอร์หัวหน้าคณะ น้องโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์สะใจเลยครับแต่ว่าเกมยังไม่จบนะครับเกมนั้นยังไม่จบ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ แม่ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยครับ What happened ครับ
เอาละครับคู่แรกคู่เปิดหัววันนี้ครับดูว่าทางด้านของแพรวพราวจะเผด็จศึกได้หรือไม่ ไฟที่ผ่านมามาสิบหกเดือนที่แล้ว นับแล้วครับ นับแล้ว
เอาละครับ ได้ทีขี่แพะไล่อีกหรือเปล่าครับ แพรวพราว เอาครับฟัดไปฟัดมายังไม่โดนโอ้ไม่ไหวครับ
ลูกพี่ของกางเกงสีแดงเลยครับแม่บนอุ๊บเลยคุณจะชัย
อ่ะสไตล์นี้นะครับแพรวพราว ให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นมวยฝีมือ น้องโบ๊ทว่าจริงหรือเปล่า <laughs> มวยฝีมือครับ แต่มวยมั่วมากหรือเปล่าอ้าวนี่พอมั่วแล้วเป็นสไตล์ของเขานะครับ เป็นสไตล์ของแพรวพราวนะครับเอาครับเป็นของชอบของแพรวพราว
เดินก็ได้ถอยก็ดีครับเอาแล้วครับศอกซ้ายบวกแรกแล้วครับพลิกออกข้างมัดหนึ่งสอง ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตานะครับเอาแล้วครับโดนเหมือนกันครับทางด้านของเพชรพันล้าน
เอาครับ
โอ้ย
จัดหนักแล้วครับทั้งศอกทั้งเข่าโอ้ ร่วงเลยครับไม่ไหวครับแม่กรรมการขวางมือเลยครับโบกมือแล้วนะครับ
ดูครับโดนต่อโดนใครจะดีกว่าครับเตะซ้ายเข้าไปต่อยลำตัวเอา
โอ้ย โอ้ยโดนท้องไม่ดีมีจุกมีจุกครับอาการอาการโดนยัดเข้าไปโอ้
โอ้ แม่มีหันหันข้างให้ครับเนเงินสับศอกซ้ายครับแพรวพราวต่อยขวาต่อยซ้ายลำตัวจุกจุกซอยครับซอยศอกขวาคืนแม่โดนเข้าไปชุดใหญ่เอาฟื้นเลยครับเนเงินศอกเข่าขวาศอกขวาครับแทงซ้าย แม่โดนเข้าไปครับถึงก็ออกอาการครับเนเงิน
เออโอ้โหแต่หายใจครับพยายามหายใจตีคืนกลับไปต่อยกลับไปโอ้โหดูครับมาถึงก็โชว์เดือดเลยครับตี
แม่จังหวะที่
เออ
แม่ไม่ได้เก่งหน้าท้องครับโดนหมัดซ้ายเอาฟื้นเลยครับเนเงินถีบซ้ายเอาคืนหมดยกที่สาม
โอ้ย โอ้โห
เตะซ้ายครับแพรวพราวหมัดขวาเอ้าฮุกซ้ายครับฮุกซ้ายเอ้าโดนหมัดขวาตรงครับโอ้ถึงกับหยุดไปเลยครับทางด้านของแพรวพราวครับเอาหงายหงายไปลื่นอีกเอ้าหมัดขวาตรงครับเตะซ้ายมาครับแพรวพราวครับหมัดขวาของเนเงินเตะซ้ายไปบวกหมัดซ้ายครับแพรวพราวครับ โอ้ต้องมีสิบต้องมีสิบแหละครับตอนนี้เอาละครับแลกหมัดเอ้าโดนหมัด โดนหมัดเหมือนกันครับเนเงินครับเตะซ้ายครับแพรวพราวนี่ครับเดินได้ต้องถอยเป็นครับ หมัดซ้ายครับวินาทีทองเอาเตะซ้ายของแพรวพราวครับ แลกหมัดเอาศอกขวาของเนเงินแพรวพราวเอาฟันศอกเตะซ้ายครับแพรวพราวครับเจอถีบไว้ โอ้โหเอาอุ้ยดักแทงขวาครับ แลกหมัดครับแลกหมัดเอาเจอหมัดซ้ายของแพรวพราวครับหมัดซ้ายตรงครับ เนเงินก็โต้ครับแข้งซ้ายตามมาเตะขวาครับเนเงิน หมัดซ้ายครับเต็มกระดงคางเจอขวาคืนครับแพรวพราวครับ สุดยอดจริงๆครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับแพรวพราวโยนเข่าซ้ายครับ เอาเจอหมัดเอาหมัดซ้ายเอาหยุดครับแทงเข่าแทงเข่าฟันศอกโดนฟันศอกครับศอกซ้ายแทงเข่าครับหมัดศอกซ้าย แพรวพราวฟันศอกซ้ายครับเอียงครับเนเงินครับโยนเข่าซ้ายครับฟันศอกซ้ายโอ้โหจากมุมหนึ่งสู่มุมหนึ่งแทงเข่าขวาแทงเข่าขวาครับแทงเข่าซ้ายแล้วก็ทิ้งตัวครับทางด้านของเนเงินพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับกรรมการโบกมือ bye bye เลยครับ
โอ้ยมามาครับดีที่มือไม่ตกครับพี่นก
เอาละครับ คนหนึ่งบูมบามคนหนึ่งหลักเหลี่ยมดีชอบแบบไหนใครจะมั่นคงกว่ากันครับ ชนกันแล้วซัดกันแล้วครับสุรินทร์บุรีรัมย์ ของดีของภาคอีสานทั้งคู่คุณสมิงขาว
โอ้โห
เออ
ทำไมมันมันอย่างนี้ ไม่มีหยุดไม่มีโอ้โหซานโตสรุนแล้วยกนี้ซานโตสซานโตสสุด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 
โอ้โอ้ย อ้าวอ้าวเมาแปดเมาแปดครับเมาแปด
สุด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 เอ้า
ดาบคนละเล่มขวานคนละด้ามสับกันไปสับไปสับไปรางวัลพิเศษโตโยต้าเคมอเตอร์มอบให้จิ้มไปอย่าถอยน้องใช้สิทธิ์ต้องใช้สิทธิ์ครับโอ้ หลับกลางอากาศเลยครับ โดนศอกครับทีเดียวครับ สองครับดูครับปังเข้าไปคุณสุทธิพงศ์ เต็มเต็มโฟกัสครับก้นไปนั่งบนเชือกที่สองครับหลับตั้งแต่นั้นแล้วครับแล้วค่อยๆทิ้งตัวลงมานะครับนั่นครับ โอ้โหสุภาพพยายามจะ save ศีรษะครับนั่นแหละครับ ภาษามวยเขาบอกว่าหลับกลางอากาศครับแบบนี้
เสียบมาศอกไปโอ้ แม่มีทุกลูกครับขยันขยันเอาเท เทมันเอาแต่อย่าเล็กต้องในนะครับเอาขวางขวางขวางเสียบไป เอาขวางหน้า เอาอุ้ยอันตรายมากโดนทางแล้วร่วงร่วงโอ้ยังยังยังถ้าโดนเอาเสียบมาไปหมัดมาเสียบไปเสียบมาโอ้โหสายยันเอา
เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วเอาละครับ อย่างที่เรียนไว้ครับมาแบบนี้ไม่มีตำราอ้าวไม่กอดครับเพลินไปหน่อยครับ โอ้ งานงอกงานเข้าเลยครับ นี่แหละครับ โอ้โหเน้นๆทีเดียวครับเอาละครับเมาอยู่นะครับ มึนไม่มึนหายไม่หายครับ เอาละครับได้ทีขี่แพะไล่ปลดล็อกแล้วนะครับสายันเล็ก
ตามต่อนะครับในช่วงท้ายๆนะครับ
อันตรายทุกดอกทุกเม็ดเอา ลุยแล้วแพรวๆโดนแล้วโดนโดนนับต้องต้องแก้แก้มือให้แก้คืนให้ได้เอาปลายยกปลายยกเอายกเอาแรกเลยอะไรมาเอาต่อยท้องเอาต่อยหน้าอะไรก็เกิดได้หมดยกหมดยก
ครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ
ลุ้น ต้องลุยเลยนะครับแพรวๆเอาไม่มีอะไรจะเสียโดนนับไปนี่เอาเสียสองแต้มยกสามเอายกนี้ต้องลุย เอาลุ้นน้ำเงินนะครับเอา ผู้ชกง่ายคืนแข้งหมัดไปไล่มาเอาตั้งกำแพงไว้ ต้องโมโหเลยนะครับแพรวพราว
นั่นแหละครับ เปิดเกมบุกเต็มรูปแบบแล้วครับทางด้านของแพรวพราวบิดลำตัวครับ นะครับอ้าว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 
เอาเอ๊ะเอ๊ะอย่าอย่านะอะไรก็โดนได้นะครับอย่านะอย่านะเอาโอ้โห ชุดนี้ชุดนี้ดูณัฐเดชณัฐเดชโปรโมเตอร์นี่
อ้าว นี่ครับ
รักมวยมากเลย
นี่ครับชี้ไปเอามือชี้ไปที่หัวใจครับบอกว่าปลาคาร์ฟอยู่ที่หัวใจครับ อ่าครับเดินชนแล้วนะครับ อย่างยี่ห้อของปลาคาร์ฟมาแบบไร้ทิศทางอย่างที่ผมบอกครับทำไมถึงออก เอส ซี ยี่สิบแปดบ่อยเพราะเขาต่อยอย่างนี้แหละครับดูครับ มวยอย่างนี้ครับ ไม่ออกตู้ไม่ได้ครับแทงแทงแทงครับอ้าวแล้วครับ เสียงสวรรค์มาแล้วครับปึ้ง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 ครับกองเชียร์กองเชียร์
ดูณัฐเดชณัฐเดชณัฐเดช
นั่นแหละครับ ด้านล่างนี่โอ้โหสุดๆเลยครับ โปรโมเตอร์แล้วก็หัวหน้าคณะผู้จัดการแหละครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับของสสลาชีพ แม่ยืนไม่ติดเหมือนกันนะครับทั้งทั้งที่ได้นับนะครับ
เอา เร่งเร่งเต็มที่เร่งไปเร่งตลอดไม่เร่งไม่ป้าครับชอบอยู่แล้วแพรวพราวนะครับอ้าวดีว่าเอากันไว้ก่อนปิดปิดห้องตัวเอาไล่อีก หนึ่งสองเสียบมัดศอกเอาอย่าหมดอย่าอย่าทิ้งตัวไม่ได้นะครับสายันเล็ก
อ่าครับ ต้องจ่ายคืนบ้างนะครับสายันเล็ก ได้นับก็จริงยกสาม สี่โดนเยอะอ้าว ยี่ห้อของปลาคาร์ฟนี่ไม่มีเกียร์ถอยหลังอยู่แล้วครับ นัดที่นี่ไปเจอที่อื่นนัดที่นี่ไปเจอที่อื่น อ้าวครับบนล่างบนล่างครับ
ปอนนะครับ สายันเล็กนั้นได้นับแปดยกสามแต่ว่าเนี่ยครับ เจ้าปลาคาร์ฟหรือว่าแพรวพราวครับแข้งซ้ายอัดเข้าไปครับหัวใจไม่เคยยอมแพ้ครับ
เอาเดินตลอดไม่เดินไม่ได้นะครับแพรวๆถูกนับเสียไปสองแต้มยกสามเอาหมัดไปเสียบไปเอา แหมโกงโกงโกงช้าไม่ได้นะครับไอ้ต้องไล่นะครับแพรวๆเอาหมัดไปแข้งไหมเอาสายันขวามา
เอาละครับ ลุกหนักแล้วนะครับ ยุบไม่ยุบต้านไหวหรือเปล่าครับสายันเล็กสอสละชีพ โอ้ยโดนศอกครับลูกนี้สะดุ้งสายย่อไปเหมือนกันครับเอาแล้วครับปากครับ ประเภทมอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้าอย่างเดียวครับไม่มีเกียร์ถอยหลัง ซัดไปเรื่อยใส่ไปเรื่อย
เอา
ดูบรรยากาศดูเสียงเชียร์คุณประสิทธิ์
โอ้โหนั่นแหละครับตามต่อครับตามต่อ เนี่ยครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีเอาเลยครับขวางหน้านั่นได้ที โอ้ยอยากให้เห็นบรรยากาศด้านบนจริงๆครับ
เอา
นาทีนี้สุดระทึกเลยครับต้องบอกว่าสุดระทึกเลยครับ
เอาอะไรก็เกิดได้นะครับเอา ไล่มาเต็มเกปิดเต็มเกแล้วลงเกียร์ห้าโอ้ยสายเล็กอ่อนเลยนะครับเอามาดูนะครับได้นับทำไว้ยกสามแต่ว่าสี่เสียเปรียบห้าเอามาดูเอาทำท่าโอดนะเอาซ้ายอีกขย้ำแล้ว หมัดไปหมัดไป เตะไป โอ้สายยันเล็กรับอย่างเดียวไม่ได้นะครับรับอย่างเดียวไม่ได้เอาคุณนกว่าต่อ
นี่นะครับพลังรักอยู่ที่หัวใจครับ มวยไทยอยู่ในสายเลือดคนไทยเหนือกลางใต้อีสานออกตกต้องดูของแท้อย่างนี้ครับ กฎหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ เอส ดี เลขนี้มีความหมายกับ บี อี ซี เทโร เอาเงินแสนมาให้ดูเอาของจริงมาออกสู้เลยครับ โอ้โหปากคามแพ้ชนะไม่รู้ต่อยแบบนี้ยกหัวใจผู้บรรยายสามท่านไปเลยครับ
โอ้โห นั่นแหละครับเอาใจไปเลยครับ เอาใจไปเลยครับอย่างนี้เอาหัวใจไปเลยนั่นแหละครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ยโอ้ยในช่วงท้ายๆครับสามสิบวินาทีสุดท้ายยังไม่ยอมอาจารย์ยังไม่ยอม
เอาเวลานี้ต้องถามว่าทันไม่ทันทันไม่ทันเอากวดกวดอีกกวดอีกไล่แล้วนะครับเอาไล่อีกหมัดไป เอาเอาหมัดไปทีนึงเอาเสียบมา เอารับอย่างก็เสียบโอ้เอาขวาไปทีแล้วอย่าล้มนะอย่าล้มนะเสียบไปโอ้โห
โอ้โห เหนือสุดใต้สุดเลยนะครับ ไล่มาจากยะลาถึงเชียงรายแล้วครับตอนนี้เอาละครับดูครับ จะออกหน้าไหนครับ บีบหัวใจกรรมการด้านล่างแล้วนะครับแบบนี้คุณประสิทธิ์บีบหัวใจแล้วครบห้ายกครับ
นั่นแหละครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับมีกรรมการสุรินทร์มีณรินทร์มีสินชัยนะครับเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการสักครู่เดียวครับ
อ้าว อ้าวมาดูมาดูนะครับโอ้โหนี่
เนี่ย
ได้นับยกสามนะครับแต่ว่าสี่และห้านี่ ก็มาวัดกันเลยทีเดียวอ้าว
นั่นแหละครับคะแนนที่สองมาแล้วนะครับ
ไปไหน
ที่นรินทร์พองอิรันครับปิดท้ายที่สินชัยนะครับปิดท้ายที่สินชัยรวมคะแนน
โอ้
โอ้ย เนี่ยครับแพรวพราวครับแพรวพราวครับแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับโดนนับ โดนนับแปดยกสามครับพลิกมาชนะคะแนนสายันเล็กสอสละชีพครับ
นี่นะครับวันนี้โหล็อกพังเลยนะครับโอ้แฟนมวยได้นับยกสามแต่ว่าสี่ห้าปาคาบนะครับแพรวๆนี่แกเร่งสุดลงเกียร์ห้าเต็มๆและยกห้านะครับแกผ่านเลยวันนี้พลิกหมด
อ้าวครับบรรยากาศในสนามก็เป็นที่ยอมรับของแฟนๆนะครับดูหน้าตาชัดๆครับ